สวัสดีพี่น้องป้องไปไทยอีสาน
อันนี้ดอนตาล
สวัสดีครับพี่น้องบ้านนี้ยังก่อครับเนี่ย
นายย่างครับ
บ้านนายางครับพี่น้องทีมงานเฮามา
นายางตำบลบ้านบาก อำเภอดอนตาล
บ้านนายาง ตำบลบ้านบากอำเภอดอนตาล
มุกดาหาร
มุกดาหารครับพี่น้องทีมงานมาเฮ็ดสัญญาหมอลำครับพี่น้อง <coughs> สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเดินทางมาหอดหมอหอดบอน ดอนตาลมุกดาหารครับ ไอ้นางใส่หลักโอ้มันแต่เย็นดีแต่ห่มนี่ไหม
ต้องเย็นๆแค่ผมว่าเขาอยู่คนเดียว
นี่ตัวเย็นดี
อยู่คนใจเย็นกัน
อืม
เย็นแค่ละลายนั้นเนี่ยคน เฮ้ยเราไปช่วยผู้ใหญ่คนนี้คน
มาแล้วครับกับทีมงาน เลขาเปียวแล้วก็
อันมากพากันมายังหรอครับ
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอก นะครับทีมงาน มาหอดหมอหอดบอลล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
ตั้งลงไปบนพื้นที่หมอลำนั่นบ่ยาก
ไหนบอกไหนครับเดินนี่ติ
ต้นตาลนะต้นตาลที่ต้นนะครับ
สิบปีละ สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมังพี่น้อง โอ้สะ
ในนี่หมองตั้งหมองปิน
โอ้ยย่านแม่นอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้พี่น้องข่อยอยู่ทางพี่อีหลีเด้อยู่สวรรค์เขตปีนี้พี่น้องข่อย อยู่ชานุมานก็มี
ปินล้างใจต้นตาลเนี่ยครับ
โอ้เจ๋ว เป็นเป็นงานแนวไหนครับ
งานบุญประจำปีครับ
บุญประจำปียามนี้เห็นบ่เดือนนี้เห็นบ่
แมนแต่เก่าก็เอาเดือนเมษาแหละมันหาหมอลำบ่ได้
มันหาหมอลำยากสิ
บัดนี้เอาลังๆลงมาจังหน่อย
โอ้ โอ้พระธาตุอันนี้ก็คือพระธาตุพนมด้วยนะ
ครับ
รูปทรงคือ
ขนมหน่อย
บ้านนายางครับพี่น้อง
ท่านอย่าทาน
อำเภอดอนตาลมุกดาหารพี่น้อง เดือนงานเขาเป็นเดือน เดือน
เดือนเมษาปียี่สิบ
เมษา
ครับ
ยี่สิบเมษา
เงี้ย
ปีปี ปีนี้ปะหรือเปล่า
แม่นปีนี้แล้ว
โอ้ปีปีหกเก้าเนาะ
ครับพวกเก่า
โอ้ยี่สิบเมษาหกเก้าพ่อกันพี่น้อง เพิ่นว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์อีหลีมันหาหมอลำยากคือว่าแล้วมันติดเนี่ยสุบ้านสุวง สถานที่ดีโพดพี่น้องดีสุดยอด
ที่หมอเจาะอยู่ดอก
งานก็สิงานสงพระธาตุไหว้พระธาตุนำเนาะ
ครับกไหว้ทุกปี
ไหว้ทุกปีครับ
บุญเดือนสามผู้เปิดประตูบุญเดือนสามครับ
อ๋อ
เปิดประตูทาน
สถานที่พอดีเลย
เอากับหมอลำสิงหมอลำสิงปินมาจังสีตั้งอยู่นี่หมอลำสิงที่
พอดีแหละ
ยามบุญเดือนสาม
พอดีแหละเสี่ยกบเวทีเฮาแห่งแต่ยาวๆซะเลย เออสถานที่เหมาะเลยเอา อันมาเบิ่งที่โล่งๆสิบ่มีปัญหาดอกบัดยามนั้นร้านค้าเจ้าว่าหยังมาเนี่ยเต็มอาญาได้บัด
ร้านค้านี่คือว่าใครเขาวัดครับ
เออ
อยู่ข้างนอกอย่างเดียว ร้านค้า ทางกับที่จงไว้ปีนี้บ่ให้
เจ้าภาพทางมุกดาหารครับพี่น้องมื้อนี้มา
ปีกายปีซื่น ปีซื่นนะครับคุณมาก
อำเภอดอนตาลวันที่ยี่สิบเมษายนหกเก้านี่พี่น้องมาทำสัญญาครับตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นมาแล้วเรียบร้อย วัดบ้านนายาง นายาว
นายาง
นายาง
ครับ
หน้าต้นยางนี่นะที่ต้นยางนี่แหละวะเนี่ย
ต้นย่างหน้าเฮาแหละ
โอ้
นายาง นายาง
โอ้โหต้นม่วงต้นนี้แต่หลายปีแต่หลายหุ่นเลยเนาะ
อ้อมบ้านเกิดถูกมั้งผมว่า
เอ้ยมันเฒ่าซ่ากันแล้วฮะนี่
เกิดมาก็เห็นเลย ผู้เฒ่าเพิ่น
ปกติกันอยู่กลางเดือนนี่สิส่วนมากเป็นต้นโพธิ์เนี่ย แต่ว่านี่เป็นต้นม่วง
ต้นเหรอได้ครับนี่
เนี่ย
แม่นออกหลายต้นนี่มีแต่ลูกมัน ตัวใหญ่ๆออกไปแล้ว
อันนี้เป็นต้นม่วง
งามันหัก
ไปเอาไปพุ่นเนาะ
เฒ่ามันเฒ่า
โอ้ศาลาแบบนี้ ศาลา
มาครั้งแรกแล้วนี่เนาะ
เมียนครับ ฮอดจอดถึงครับพี่น้องไป เป็นนางแต่ศาลาลมเย็นเย็นวีวีนี่แหละ
รถแห่ของ
เมียน ฮอดโจเรากำลังเคลียร์รถแห่เราคักขนาดนี้ รถแห่บ่คือบ้านคือเมี่ยงเขาจะว่าไฟยังเหลี่ยมยาบๆอยู่ เฮ็ดบ่คือหมู่ของเราคันได้เฮ็ดน่ะ
ไฟหลาย
เออ อ่านะครับคณะกรรมการเพิ่นมานะครับ กล้วยมีฮอดกล้วย
ไม่ได้ค่ะว่าอลังการมากๆเลย เป็นอ่า
สถานที่วัดครับพี่น้อง โน่นดีดี
บ้านนางานแล้วให้สามสิบเอ็ดสามแสนหนึ่งหมื่นบาท ปกติหนูรับที่สามแสนสองเลยค่ะแต่จะจ่ายมาเลยแม่ค่ะ
อ่าเบิ่งหินโบราณพี่น้อง สักคน กำลัง เลขาเปียวกำลังคุยกับกรรมการนี่ครับอยากมาเบิ่งหินใหญ่ก้อนใหญ่ครับ หินโบราณ ต้นไม้โบราณ ว่าวัดเพิ่นเป็นโน่น จอก่อดีดีครับ หินใหญ่หินใหญ่ <coughs> ต้นนี้ยังนี่เนาะนี่เนาะคือมันต้นตะเคียน หรือว่าแม่น ครับโอ้ยมาแล้วครับคณะกรรมการ ผู้นำหมู่บ้านกำลัง
จะนับเรื่องเดียว
ถามข้าวถามข้าวกันครับว่าท่านได้เริ่มต้น
อาหารหากิโลมันยังก็ได้ แมนค่ะหมูไก่หรือปลาก็ได้
ปล่อยด้วยนะ เนาะมือแม่ว่า
อัน
เอาแต่น้ำให้ก้อยไปส่งให้เขาโหลดจบโหลด
น่าจะสิบกว่าบาทสิบประมาณสิบห้าบาท
นักแต่ค่าน้ำให้ก้อย
สมมติว่าคำ
เอิ้นโกสุมจังหวัดมหาสารคาม
มือวันที่ยี่วันที่สิบเก้านะไปแสดงอยู่ไสนี่ครับ
สิบเก้าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูลงคิวแป๊บนึง
บริยูทำ
หกโมงแจ้งบ่
แจ้งเลยค่ะหกโมงแม่ค่ะตีหาเครื่องนี่ก็เริ่มฟ้าสางละ
แต่ว่าเล่นบ่เกินหกโมงเช้าเนาะ
แม่นค่ะจีเลทแรกอ่ะ สิบยี่สิบนาทีจริงๆนะค่ะจบเพลงเขาเจ้าตกลงซื้อใดกะซื้อนั่นเลยจริงๆนะคะพี่
คนที่ซื้อยังมานะแต่ยังอยู่อยู่
เอาอะไรเอาละบ่เอาตัวใดเอาสามสองบ่หรือเอาสามเอ็ด
เอาขาดไปเนาะ
ขาดไปบ่บอก
สาวอีหยังสีดัง
เอาขาดเตรียมแต่น้ำกับสบายค่ะเตรียมมืองาน ถ้าเงินเจ้าภาพยากไม่ได้ไปเตรียมให้
สามสิบสองเขาได้ไปเก็บข้าวสาร
แล้วสามแสนสองก็คือให้แต่น้ำเพิ่นสิบครั้ง
บ่บ่
คุยกันมา
ซื้อคอมเมนต์เขา
ครับถุงถุงก็หาสิโลก็ร้อยห้าสิบโล
อันนี้ก็ห้าสิบกิโล
หมูอีกห้าสิบกิโล
สมมติว่าคือเห่านี่ว่าสมมติเอาเห่าเขาไปเก็บเงินแต่ละปีแล้วห้าสิบโล
แต่ว่ายาจะเอาเอาแบบนี้แหละเอาแบบคุยกันนั่นแหละเอาสามแสนสองให้มันแล้วไปโลด
จบเลยนะคะลูกพร
ส่งแต่น้ำให้เรา
แต่น้ำสามสิบครั้ง
ลงไป
ซื้อเอาแต่ซื้อก็ได้บอกซื้อก็ได้ค่ะ
ซื้อผมนะ
แม่ค่ะ
ผู้ว่าจ้างไผว่าจ้างเนาะให้แพทย์ว่าว่าจ้างคนงามเนี่ย
ชื่อค่ะ
เขียนสัญญาแล้วครับพี่น้อง
นายกมล
หมอลำมาซ่าแล้วให้กูว่าจ้างเด้
คันอยู่ส้นละเอียดนี่บ่ซ่าดอกครับ
ซาซาร่า
<laughs>
ตัวนี้นะคะ เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้า
เมื่อเวลามานี่ครับเราที่มาอยู่นี่ครับ
คันคันเรามาธุระไก่ๆทางนี้
ไปถามเรานะเราเขาจ้างมาล่ำที่ไหนโพซ่าแล้วนะโพซ่าแล้วยังไง
ผู้ใดก็อยากได้ตะบอลโจ้
เอาว่าล่ำเนาะเราเป็นดาราเนาะ <laughs> เราเป็นดาราเขาก็ผู้ใดเขาก็อยากเห็นคือว่าล่ะ เอฟ ซี หลาย ดาราค่ายอ้อเนาะ ดาราค่ายอ้อซั่นล่ะ เหย้าเตะขา เอ้าเหย้าก็ไปกับบอสนั่นแหละครับคันบอสมากก็ <laughs> ซ้ำเงาแหละครับคันบอสมากกับมาน้ำกัน
แข่งกับพวกกันดีๆเนาะ
พี่น้องครับบรรยากาศเส้นสัญญา อยู่บ้านนายางครับพี่น้อง อำเภอดอนตาลมุกดาหาร พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ